เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะครับ 18 มีนาถึงวันนี้วันที่ 11 พฤษภา มีนาเมษาพฤษภา 3 เดือนที่แล้วครับ ทางพรรคพลังประชารัฐได้เรียกร้องให้รัฐบาล ดำเนินการประท้วง กรณีทหาร ประเทศเพื่อนบ้าน มาร้องเพลงชาติ บนผืนแผ่นดินไทย นะครับ วันนี้ ถ้าทหารและครอบครัวกลุ่มนั้น นะครับแต่งเครื่องแบบพร้อมเรียบร้อยมาร้องเพลงชาติ ในห้องนอนของท่านนายก แพทองธาร หรือมาร้องเพลงชาติในห้องนอนของท่านรองนายกรัฐมนตรี นะครับท่านยังนิ่งเฉย และสั่งให้คนในบ้านของท่านออกจากห้องนอนออกจากบ้านไปอยู่ที่สนามหญ้าหรือไม่ ผมอยากจะรู้ครับ อยากจะรู้ว่าท่านจะทำอย่างเดียวกับที่ท่านทำกับประเทศไทย หรือแผ่นดินไทยที่เป็นที่รักของเราหรือไม่อย่างไร นะครับ ในท้ายที่สุด ก็จะย้อนกลับมาในคำถามในวันที่ 18 มีนาคม 2518 ที่พรรคพลังประชารัฐณที่แห่งนี้ ถามถึงรัฐบาลท่านนายกแพทองธารว่า ท่านกลัวอะไรกับประเทศกัมพูชา นะครับกลัวจะถอนสัญชาติ ญาติท่านบางคนหรือ นะครับหรือว่ากลัว จะเอาญาติท่านบางคนที่เป็น สะใภ้ ของคนใกล้ชิดท่านนายก กัมพูชาเอามาคืนประเทศไทย นะครับตรงนี้นะครับ ท่านต้องเห็นแผ่นดินไทย นะครับเห็นอธิปไตยของประเทศไทย สำคัญกว่า สิ่งอื่นใดๆทั้งสิ้น นะครับ ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับรักชาติรักแผ่นดิน แต่เราเสียใจครับว่ารัฐบาล ท่าน ไม่ได้รักชาติรักแผ่นดินเท่ากับพี่น้องประชาชนคนไทย เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับกับคำกล่าวที่ว่า สิบโท รักชาติ กว่ารัฐมนตรีกลาโหม